สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาเก็บผักก้านจองเด้อจ้ะ อันนี้คือดงเพิ่นเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ ดงผักก้านจองเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่มีหม่องตั้งกล้องไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นเป็นน้ำไหลเนาะ นี่จ้ะ เป็นห้วยเนาะจ้ะ หลายคักเด้นี่ <laughs> น้องใหม่เพิ่นสั่งนำเนาะจ้ะ เออ เอาไปเพื่อน้องนำ บืดบ่อยากดอกจ้ะ ล้างน้ำไปนำเนาะจ้ะ <laughs> น้ำใสใสจ้ะพี่น้องจ้ะ เลือกเอาเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นดงผักก้านจองเด้อจ้ะ อันนี้ ใส่ คลองนี่เพิ่นมาจากภูเขาเด้อจ้ะ เออ งามๆ เนาะจ้ะ <laughs> เอิ้นว่าพี่น้องถ่ายกล้องเดินเด้นี่ นี่ จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย อันนี้คือดงเพิ่นเลยเด้อจ้ะ ดงผักก้านจองจ้ะพี่น้องจ้า มืดบ่อยากดอกจ้ะแนวกินอยู่นี่ บ่คือบ้านเฮา คนกินหลายอยู่นี่ <laughs> มีแต่เอิญนี่มั้ง น้ำนี่ เพิ่นสิมาจากบนเขาเด้อจ้ะ หอยเชอรี่จ้ะพี่น้องจ้ะ หน่วยใหญ่เนาะ เพิ่นจะหลายจ้ะ เพิ่นออกหลายแล้วเพิ่นบ่งามเนาะ อยู่ไสล่ะ <laughs> มื้ออื่นก็บ่กล้าลงน้ำเลยจ้ะ เพิ่นมีปิง เลือกเอา บ่อ้วนเนาะจ้ะ แขนเดินจะบังเลยเด้อจ้ะ ขอโทษขออภัย ใส่เสื้อตัวใหญ่โพด <laughs> เสื้อเพิ่นบริจาคมาดอกจ้ะ <laughs> ส่วนมากก็ของเพิ่นให้ทั้งนั้นล่ะจ้ะ เนาะ เพิ่นอ่อนอ่อนเนาะจ้ะผักบุ้งอยู่นี่ งามเนาะจ้ะ จ้ะสวยนะจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะงามๆเนาะจ้ะ บ่กล้าลงน้ำเลยจ้ะกลัวไอ้เข้ <laughs> ลงหน่อยๆได้เยอะจ้ะลงหลายบ่ได้ แดดฮ้อนคักจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เอิ้นมาหาผักไปไว้กินก่อนจ้ะ ผักเบิดกินเมื่อวานเนียนยังก็นี่จ้ะ งามๆไหมจ้ะ เนาะ หาแต่อย่างอื่นบ่มีผักกินได้จ้ะ ฝนสิมาอีกแล้วจ้ะ <laughs> แดดแป๊บเดียว อันนี้เพิ่นก็มีคนเก็บอยู่แล้วจ้ะ บ่แม่นคนมาเลดอกจ้ะ น่าจะเป็นเวียดนามอีหยังบ่นี่แหละจ้ะ เพิ่นก็กินแปลกๆคือเฮานี่แหละจ้ะ <laughs> โอ้ย นี่จ้ะ ผักกันจองเอิ้นถ้าจะพอแล้วล่ะได้หลายแล้วเนาะ จ้ะ กินผู้เดียว ตรงแถวบ้านเอิญเพิ่นบ่มีผักบุ้งเนาะจ้ะ เอิญก็เลยมานี่ ทางไปในเมืองเด้อจ้ะ นี่จ้าพี่น้องจ้าผักก้านจองกับผักบุ้งเอิญเนาะจ้ะงามงาม ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็จะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะเอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้าสวัสดีค่ะ